สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สวนกล้วยน้ำว้า สายพันธุ์พระราชทานเช่นเคยนะครับ เราจะมาพูดถึงการปลูกกล้วยกันนะครับ ว่าถ้าไม่มีระบบน้ำเราจะแก้ปัญหาอย่างไรในช่วงที่ฝนตกทิ้งช่วงนะครับ นี่นะครับความสวยงามนะครับ สวยมากนะครับ บรรยากาศธรรมชาติยามเช้า วิธีการปลูกนะครับของการปลูกกล้วยที่ผมปลูกนะครับ ซึ่งบางครั้งฝนก็ไม่ตก ก็ทำให้ดินมันแห้ง เราจะรดน้ำมันก็ไม่มีระบบน้ำก็รอทุนอยู่อย่างเงี้ย เราจะต้องทำยังไง ให้ต้นสวยอยู่ได้นะครับ แล้วก็วิธีการผมก็จะขุดนะครับ ขุดให้มันเป็นหลุมแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับ ขุดดินนึกภาพกระทะทอดไข่นะครับ นึกภาพกระทะทอดไข่ก็ขุดให้เป็นแอ่งน้อยๆนะครับ แล้วก็ขุดหลุมให้มันลึกจมรากกล้วยหน่อยเข้าไป แล้วก็ทำให้มันเป็นแอ่ง เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันก็จะค้างอยู่ในเนี้ยเล็กน้อย ให้มันค้างอยู่เล็กน้อย ทีนี้เราก็เอาฟางมาช่วยอีกทีนะครับ เอาเศษหญ้าเอาฟางมาช่วยคลุมอีกที ถ้าหญ้ามันขึ้นข้างๆเราก็ตัด ไม่มีฟางเราก็ตัดหญ้าข้างๆ ก็เอามาคลุมนะครับ เอามาคลุมเพื่อกันความชื้นนะครับ นี่ ทีนี้เราก็จะทำให้ต้นกล้วยเนี่ยคงความชื้นได้นานเป็นสัปดาห์เลยนะครับ ถ้าเราเอาบัวตักรดน้ำเอาบัวหรือเอาครุตักน้ำมารดนะครับ มารดน้ำมันจะค้างอยู่ในแอ่งกระทะที่เราทำไว้เล็กๆนะครับ ทีนี้มันบวกด้วยเศษหญ้าเศษฟางมาคลุมก็ทำให้ความชื้นอยู่ได้นาน ต้นกล้วยเราก็จะสวยนะครับ ต้นกล้วยสวย พอฝนตกมากล้วยก็ยิ่งสวยไปใหญ่ ก็เริ่มใส่ปุ๋ยนะครับบำรุงดูแลรักษา นี่นะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นอย่างแปลงนี้นะครับ เราก็ไม่มีระบบน้ำเหมือนกันนะครับ ระบบน้ำเนี่ยไม่มี เพราะปั๊มน้ำมันเสีย ก็ใช้เทคนิคนี้เอานะครับ เทคนิคที่ผมได้กล่าวถึงเมื่อกี้นะครับนี่ ส่วนความห่างที่ปลูกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ2คูณ2เมตรนะครับ แต่ยกเว้นจุดตรงนี้นะครับ 2.5 เมตร 2 เมตรครึ่งนะครับ จุดตรงนี้เพราะว่าต้องให้รถซาเล้งวิ่งผ่านมานะครับ เอาไว้เอารถผ่านเพื่อลำเลียงปุ๋ยลำเลียงเศษฟางที่วัวกิน วัวมันกินฟางแล้วฟางมันเหลือมันฟูอยู่วัวมันเหยียบมันย่ำนะครับ ชาวบ้านเขาก็ญาติญาติเขาก็ให้มาเขาก็ให้ฟางมา เราก็เอาฟางตัวนั้นแหละมาคลุมนะครับ มันก็จะมีเศษปุ๋ยขี้วัวติดอยู่หน่อย มันก็จะทำให้กล้วยมันสวยงามขึ้นนะครับ นี่อย่างที่เห็นเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ก็กำลังแตกยอด ช่วงนี้กำลังแตกยอดดีนะครับ ก็จะมีปุ๋ยขี้วัวนะครับนี่ผสมกับเศษฟาง ปุ๋ยขี้วัวก็ใส่ ประมาณต้นละกิโลต้นละกิโลนะครับ แล้วก็บวกด้วยเศษฟางเศษหญ้าที่ตัดแถวนี้นะครับ เอามาคลุม ปุ๋ยที่ใส่ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ 15 15 15 ก็มีคนถามเข้ามา สูตรเสมอเป็นปุ๋ยอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่รอบๆโคนนะครับ ผมก็ ห่างสัก1ศอกนะครับโรยรอบๆเลยห่างสัก1ศอก โรยรอบๆ แต่ถ้าเราโรยโคนต้นเลยได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่า ต้นมันก็ไม่ตายหรอกถ้าเราใส่ไม่เยอะเราใส่แค่กำเดียวเนี่ย แต่ใบมันจะดำครับมันไหม้ใบตรงเนี้ย มันจะดำมันจะไหม้นะครับ เพราะว่า มันโดนโคนต้นแรงเกินไป แล้วก็เอาหว่านขยับออกมา หว่านปุ๋ย ห่างจากต้นสักศอกหนึ่งนะครับ ประมาณกำเดียวนะครับ 15 วันครั้งหนึ่ง 1 เดือนเราก็ใส่2ครั้งเท่านั้นเอง นี่ครับ สวยงามนะครับกำลังแตกยอดดีมาก ปลูกไว้ตรงนี้จำนวน 40 ต้นนะครับ 40 ต้นนี่ความสวยงามนะครับ บรรยากาศ เช้าๆก็ถือกาแฟมา กาแฟร้อนๆถือ น้ำชากันโควิด พวกข่าขิงตะไคร้อะไรพวกนี้ใบมะกรูด เราต้มมันก็นั่งจิบกินนะครับ แล้วก็มองดู บรรยากาศโดยรอบมองดูธรรมชาติความสวยงามที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็มีความสุขนะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆก็อยู่ ที่บริเวณ ต้นหมอกต้นไม้ที่เราได้ปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ เราสร้างบรรยากาศให้มัน ดูสวยงามโดยการปลูก ต้นไม้ ปลูกไม้ผล ปลูกกล้วย ปลูกนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วเราก็มานั่งจิบเบียร์มองในผลงานที่เรา ได้ทำขึ้นมา มันก็มีความสุขนะครับ ในแต่ละวันไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมาย ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ต่อกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ